เลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแล แล้วแต่ใครจะว่าลูกไม่ได้แค่ มันคงไม่มีความหมายถ้าใบปริญญา ได้มาแล้วแม่ไม่อยู่
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปกลัวไม่มีโอกาสได้ดูแลขอโทษหลายเรื่องที่ทำให้เสียใจ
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 เลือกออกจากเรียนเพื่อมาดูแล แล้วแต่ใครจะว่าลูกไม่ได้แค่ มันคงไม่มีความหมายถ้าใบปริญญา ได้มาแล้วแม่ไม่อยู
ทุกครั้งที่ถามว่าพ่อกับแม่เหนื่อยไหมตัวลูกก็รู้ที่ท่านต่อไว้ก็คงไม่เท่าไรอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จตอนนี้ได้แค่เรียนและเพียนไปกลัวไม่มีโอกาสได้ดูแลขอโทษหลายเรื่องที่ทำให้เสียใจ
่